วันนี้จะมาสอนลง mod กันนะครับทุกคนลืมสวัสดี ตอนนี้ก็บ่ายและบ่าย 55จะ2 โมงแล้ว ถ้าทุกคนอยากรู้ มา ขั้นแรก อะไรของอะไรเนี่ยอ้าว ทุกคนได้ยินผมไหม มา แรกทุกคนก็เข้าไปที่ อันนี้ เข้าไปที่ Google เลย อ่ะฮะ แล้วก็พิมพ์ว่า
สวัสดีครับ
แจก skin Minecraft Free Fire
skin Minecraft Free Fire
นะครับ
นะครับ
อันแรกเลย
อันแรกเลย
ทุกคนเพื่อนผมมันอันนี้ว่ะ
ทุกคนเพื่อนผมอันนี้ว่ะ
พายเขาขอร้องอย่าพูดตาม ทุกคน กดอันแรกนะครับ
คันคอ
แล้วทุกคนก็เลือกเอาเลยว่าจะเอาแบบไหน
เอาแบบ easy หรือเอาแบบไม่ easy
ผมขอเลือกก่อนสมมติผมจะเลือกเป็นอันนี้ สองอันนี้เนี่ยผมจะเลือกเป็นสองอันนี้ ทุกคนก็กดเข้าไป กดสีขาวนะครับ กดสีขาวสองครั้งเลย มันเป็นอะไรวะนี่อ๋อนี่ มันก็จะเข้ามาเป็นตัวให้เราดู นี่ โอ้ก็เลื่อนลงมา กดสีฟ้า กด รอ เสร็จแล้วเว้ย มา แล้วผมก็จะออกแล้วก็ ผมจะไปดาวน์โหลดอีกอันหนึ่ง มันอยู่ใกล้ๆเป็นอันนี้ ทุกคนเครื่องผมแล้ว เอ้ย เย่มาแล้วเรื่องมา กดมันเดิม กดดาวน์โหลดเลย ไปแล้ว ทุกคนก็ออกมา แล้วไม่ต้องอะไรแล้ว เอามาที่เป็นไมค์ครับ นะครับ รอนะ จะใช้เป็นไมค์ครับอะไรก็ได้ รอให้ไหมครับมันดาวน์โหลดเสร็จอ่ะเพื่อนผมจะดูด้วย
ดูด้วยสิ
นี่กดเข้ามาเปลี่ยนแล
ไปทำทุกอย่างเป็นจังหวะหมดเลย้เว้ย
ว กดเข้ามานะครับ แล้วก็กดเข้ามาที่ตรงตัวเอ้ยเดี๋ยว โอ้ยกดที่ตรงไหนวะ กดที่ตัวละคร
ล้างแค่นั้นก็พอมึงถอดอะไรละพิงไม่ต้องถอดแค่นี้พอ
แล้วแกกดกลับทำไม
ไปล้างเลย จะถอดทำไมไม่ต้องถอด
เอาลองดูสตีนะกดอันแรก
ไปล้างอะไรลึกซึ้งขนาดนั้นไปล้างเล่ย
ไม่ใช กด นี่เลยกดรูปนะ ว้าว แล้วก็มาที่ดาวน์โหลดไว้ นี่โหลดไว้นะ กดเป็นอันนี้ก่อน แต่งเป็นตัว I โอเคนะ
อะไรเล่นอะไรกันอีก หืม
ไผ่จะทำภารกิจ นี่พอแล้ว